กับเช่นเคยในช่วงสาระรู้ทั่วไปนะครับ การใช้เจลล้างมือ 1. หากใช้ครั้งแรกควรทดสอบการแพ้ก่อน สังเกตความผิดปกติได้แก่ผื่นแดง ปวดแสบ ปวดร้อน บวม ต้องหยุดใช้ 2. เทเจลล้างมือ 2-3 ซีซี หรือครึ่งช้อนชาใส่ลงในฝ่ามือ ถูให้ทั่วทั้งสองมือนาน 20 วินาที และปล่อยให้แห้ง 3. ควรเก็บเจลล้างมือในภาชนะปิดสนิท ไม่ถูกแสงแดด หรืออยู่บริเวณที่ร้อน ทำให้แอลกอฮอล์ระเหยและความเข้มข้นแอลกอฮอล์ลดลงได้ ข้อควรระวัง 1. เจลล้างมือมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ในปริมาณมาก สามารถติดไฟได้ หากทาแล้วยังไม่แห้ง ควรหลีกเลี่ยงเปลวไฟ และ 2. ไม่ควรใช้เจลล้างมือกับเด็กทารกบริเวณผิวบอบบาง เช่น รอบขอบดวงตา หรือผิวที่อักเสบ หากสัมผัสแอลกอฮอล์บ่อยๆ ผิวอาจจะกระด้างได้ ส่วนวันนี้ในช่วงสาระรู้ทั่วไปคงจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณใจตามการชมวิดีโอสวัสดีครับ